เป็นไงบ้างคะเบบีตัวน้อยเป็นไงบ้างแล้ว
เอ่อก็ถือว่าโตเร็วมากครับพัฒนาการดีเร็วมากครับเอ่อเป็นเด็กที่ไวมากแล้วก็ แซวไม่ได้ครับแซวแล้วเขาจะแบบว่า มองแบบแบบคิดเนี่ยเป็น baby baby ภาษาอะไรเนี่ยคิดขนาดนี้ <laughs> ก็ดีครับดีใช่ครับก็คงคงจะโตเป็นเด็กที่ฉลาดมากครับแน
ตอนนี้เริ่มออกเสียงเรียกหรือยังคะ
่ ครับก็เอ่อจริงๆแล้วเขาพูดตั้งแต่เดือนครึ่งครับ เอ่อสอนคำว่าโอเคเขาพูดตามนะครับก็คือถามเขาว่าโอเคไหมโอเคไหมตอนเดือนครึ่งนี่เขาพูดเลยโอเคอ่ะ
พัฒนาการเร็ว
<laughs> แล้วก็เข้าไปดูเข้าไปดูใน ไอ จี ได้ครับมีมีถ่ายบันทึกไว้ตอนเอ่อสองเดือน พูดชัดมากครับโอเค อย่างเงี้ยแล้วก็พยายามจะสอนให้พูดป๊าป๊า เอ่อแต่ว่า ออกมาเป็นแค่ปูปู ครับผมแต่ก็ได้ตั้งแต่สามเดือนนะครับ
ค่ะแต่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงพัฒนาการดีทุกอย่าง
มากครับ แข็งแรงมากครับ
ดูค่อนข้างพี่เตอร์ค่อนข้างที่จะเห่อลูกมากเลยดูพูด
ไม่เลยไม่เห่อะเลย <laughs> ครับผมก็คงเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ
น้องชอบทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะเห็นเขาเป็นลูกครึ่งด้วย
ครับชอบทานนมแม่มากครับ <laughs>
ตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้ก็ยังยังอยู่ที่นมแม่อยู่ครับ
มีร้องงอแงโยเยอะไรไหมคะ
ก็มีบ้างครับตามสาเด็กทั่วไปก็จริงๆแล้วเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายมาก จะมีช่วงช่วงบางช่วงช่วงบ่ายอย่างเงี้ยครับช่วงบ่ายหรือว่าเย็นๆอย่างเงี้ยครับ ก่อนนอนอย่างเงี้ยครับจะมีงอแงนิดหน่อย
ค่ะแต่ก็หลับด้วยกันสบาย
ครับผมง่ายมาก
ไม่มีร้องไม่มี
ไม่มีงอแงอะไรเกินเหตุนะครับ
มี
พี่ปีเตอร์คะ เอ่อฝั่งนู้นก่อนก็ได้ค่ะ
มีติดต่อเข้ามาให้เป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าอะไรยังไงหรือยัง
ก็มีบ้างแล้วครับก็ก็มีผลงานที่ได้เห็นกันแล้วครับก็แค่นั้นนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้เขาพักก่อน
ยังคุณพ่อยังไม่อนุญาตใช่ไหมคะ
<laughs> ยังครับยังยังก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อทำงานไปก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลูกรอแป๊บหนึ่งนะ
รอสักน้องประมาณอายุเท่าไหร่ดีคะถึงจะให้
ก็คงแล้วแต่ความเหมาะสมครับคือในช่วงที่ช่วงที่ผ่านมานี่คือเขามีการถ่ายหนังสือถ่ายอะไรที่เป็นเรื่องเวลาซึ่ง ผมก็อยากให้ทุกคนได้เห็นนะนะแต่ว่า แต่เขาก็จะรู้สึกแบบว่าเริ่มเริ่มแบบว่ากลัวคนเยอะเริ่มอะไรเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันพอก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้เขาโตอีกนิดหนึ่งแล้วค่อยค่อยถ่ายกันใหม่อะไรเงี้ยครับ
พี่ปีเตอร์คะเราจะมีโอกาสได้เห็นงานของครอบครัวแบบอย่างถ่ายแบบหรือว่าโฆษณาอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ครับ เอ่อก็มีครับเอ่ออย่างที่ว่าเมื่อกี้นะครับก็คือมีมีผลงานตอนนี้มี Drivers นะครับโฆษณา Drivers แล้วก็มีหนังสือแมกกาซีนที่ถ่ายกันไปบ้างครับก็คงได้เห็นกันบ้างแต่ว่าอาจจะยังไม่เยอะมากเพราะน้องเขายังเล็กอยู่ครับ
แล้วตัวคุณแม่เองอะค่ะตัวพี่พลอยเองมีได้ออกสื่อบ้างไหมคะตั้งแต่หลังจากคลอด
ครับ ออกสื่อเหรอครับก็ มีที่ไปที่ไปคู่กับผมเนี่ยแหละครับแล้วก็มีเอ่อมีโฆษณาชิ้นใหม่ที่ถ่ายที่ถ่ายคู่กันแต่ว่าไม่มีไม่มีน้องแพนเตอร์นะเป็นผมกับพลอยเนี่ยแหละ ก็น่าจะได้เห็นกันเลยเลยเนี่ยครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ว่าพอมีลูกแล้วเหมือนกับว่าเป็นปีทองของเราเลยรับทรัพย์เหมือนน้องเขามาให้โชคเราด้วย
ก็จริงๆแล้วมันก็ตาม curve ของศิลปินทั่วไปครับมันจะมีมันจะมีช่วงที่มันขึ้นขึ้นแล้วก็ช่วงที่มันลงลงอย่างเงี้ยครับผมก็ fade ไปนานไปทำงานเบื้องหลังนะครับพอหันมาทำงานเบื้องหน้ามันก็ทุกอย่างมันก็บวกเข้าไปเข้าไปอย่างเงี้ยครับก็มีแต่งงานไปมีลูกอย่างเงี้ยครับแล้วก็แถมกับการเริ่มเล่นละครเป็นเรื่องเป็นราวอย่างเงี้ยครับก็ ก็คงจะได้เห็นกันมากขึ้นมากขึ้นนั่นแหละครับ
นี่ถ้าน้องโตขึ้นแล้วคุณแม่จะกลับไปเป็นแอร์โฮสเตส
ไม่ต้องโตมากขึ้นนะครับอีกแป๊บเดียวก็ไปบินแล้วล่ะ <laughs> ประมาณประมาณเดือนมกราครับ ครับผมแต่ก็ยังดีที่ว่าของการบินไทยนี่เขาสามารถสลับ schedule ได้อย่างเงี้ยครับก็ คงจะไปบินในวันที่ผมว่างอย่างเงี้ยครับก็สลับกันดู baby อย่างเงี้ยครับ
เบบีติดใครมากที่สุดคะติดพีเตอร์หรือติดพี่
อยากจะบอกว่าติดผมนะครับแต่ว่า <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วก็คงจะ คือไม่ได้ไม่ไม่ได้ติดใครเป็นพิเศษนะครับคือเขาจะเป็นเด็กที่ยินดีให้ทุกคนได้อุ้มได้กอดอย่างเงี้ยครับแล้วก็เล่นกับทุกคนนะครับเป็นเด็กที่ใจกว้าง
พีเตอร์มีร้องเพลง
<laughs> จะเรียกอย่างนั้นก็ได้ครับ
พี่เตอร์คะพี่เตอร์วางแผนในการวางแผนอนาคตให้น้องไหมคะว่าจะให้น้องเข้าวงการ
จะให้เข้าวงการหรือเปล่าผมว่าขึ้นอยู่กับเขาครับอยู่ที่เขาผมให้เขาเลือกเองผมจะไม่บังคับ อาจจะแบบว่ามีมีเป็นทางเลือกให้เขาแต่ว่าเขาอยากทำอะไรได้อยู่ที่เขาครับให้เขาเลือกเอง
มีร้องเพลงกล่อมน้องด้วยไหมคะเป็นเพลงไหนยังไงเอ่ย
ก็ มีบ้างครับแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นผมกล่อมนะครับจะเป็นแม่กล่อมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแพนเตอร์เขาจะติดแบบว่าตอนกล่อมนอนเนี่ยต้องเดินขึ้นลงบันไดผมแก่แล้ว
คุณแม่ก็รับบทไป
<laughs> ไม่ล้อเล่นครับคือจะต้องแบบว่าคอยโยกอย่างเงี้ยครับแล้วก็แล้วของพลอยเขาจะร้องเพลงตอนยอนครับตอนยอนตาตอนยอนตาตอนยอนตอนยอนตอนยอนอะไรอย่างเงี้ย
คุณพ่อเคยทำหน้าที่นี้บ้างหรือยัง
คุณพ่อก็เลยไม่ร้องเลยเพราะเพลงนี้ไม่ถนัดของพ่อต้องแบบว่าว้า
ไม่แน่น้องอาจจะติดใจก็ได้สไตล์คุณพ่อ
ไม่แต่เขาชอบสนุกสนานครับแต่ว่าเขาจะตื่นไง <laughs> ผมอาจจะเป็นหน้าที่แบบปลุกน้องอย่างเงี้ย <laughs> ถ้ากล่อมน้องนี่ต้องต้องพี่พลอย
โอเค